ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามานะครับมาเทสดูตัว จับ สี่เอี่ยวนะครับ ตัวนี้เรามันจะมีความพิเศษอยู่ถ้าเกิดว่าเครื่องสั่นมานะครับเล่นสี่กับเอี่ยวนะครับ ถ้าเกิดเครื่องไม่สั่นนะครับ เครื่องไม่สั่นเราก็เล่นสีดำนะครับ เล่นสีดำก็เล่นสีแดงนะครับ ถ้าเครื่องสั่นเล่นสีแดงนะครับถ้าเครื่องไม่สั่นนะครับไม่ทำงานเราเล่นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับ ตอนนี้เครื่องสั่นนะครับเครื่องสั่นเล่นสีแดงนะครับ ตอนนี้มี4มาให้1เม็ดนะครับ ต้องเล่นให้ดีนะครับเลือกให้ดีนะครับเวลาเล่น เครื่องสั่นนะครับเครื่องสั่นยาวมาครับเล่นตับเล่น4กับเอี่ยวนะครับ เปิดเป๋าเอี่ยวนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ4กับเอี่ยวนะครับ4 4 6นะครับ ตอนนี้เครื่องไม่ทำงานนะครับเครื่องไม่สั่นเล่นสีดำนะครับ653นะครับ532อะไรนี่ครับ เล่นสีดำไปนะครับ ครับ552นะครับ ก็โอเคครับ ตัวนี้งานจะเสถียรมากนะครับตัวนี้ อันนี้เครื่องไม่สั่นนะครับเครื่องไม่สั่นเล่นสีดำครับ653นะครับ เปิด6กับ633นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเทสดูอีกสัก 2-3 เปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องสั่นมานะครับจะเป็นสีแดงนะครับถ้าเครื่องไม่สั่นจะเล่นสีดำครับ ตอนนี้เครื่องสั่นยาวมานะครับเครื่องสั่นยาวเล่นสีแดงครับ มี4นะครับ4 3 4 5นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เสียหายนะครับ เครื่องสั่นมาอีกแล้วครับเครื่องสั่นมาเล่นสีแดงนะครับ6 2เอี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็ ทำงานง่ายๆนะครับ ตอนนี้เครื่องไม่สั่นนะครับเครื่องไม่สั่นเล่นสีดำครับ ตอนนี้พลาดนะครับตอนนี้มี4มาให้เม็ดหนึ่งแต่ก็ยังค่อนข้างสูงครับลองดูสัก 2-3 เปิดนะครับ เครื่องสั่นยาวมานะครับเล่นสีแดงนะครับ ดูครับมีไหมครับสีแดง เอี่ยวเอี่ยว5นะครับ ครับเครื่องตอนนี้เครื่องรวนมานะครับดูครับ เครื่องสั่นยาวนะครับเล่นสีแดงนะครับ6 2เอี่ยวนะครับ ดูครับ เครื่องสั่นยาวนะครับเล่นสีเอี่ยวนะครับสีเอี่ยวนะครับสีแดงนะครับเครื่องสั่นมา4 2เอี่ยวนะครับลองดูอีกสักเปิดครับ เครื่องสั่นมานะครับเล่นสีแดงครับ4เอี่ยวเอี่ยวนะครับ ตอนนี้เครื่องไม่ทำงานนะครับเครื่องไม่สั่นเครื่องไม่ส่งมานะครับเครื่องไม่ส่งเราจะตัดเล่นสีดำนะครับ ดูครับ653นะครับโอเคครับเครื่องก็ทำงานประมาณนี้นะครับจะเป็นตัวของไต้หวันนะครับตัวนี้เป็นชิปไต้หวันผสมญี่ปุ่นนะครับ ใช้2ตัวเลยตัวนี้จะแม่นมากนะครับเล่นสีดำก็เล่นสีแดงนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ